กราบเรียนเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมหรือว่าแฟนๆคนดูที่เข้ามาดูคลิปของอาจารย์โต้งนะ ก็เมื่อคืนก็มีทีเด็ดฝากกัน1คู่นะผมแล้วก็สเต็ป3นะผมแจกในกลุ่มนะแล้วก็ทีเด็ด VIP นะสำหรับ ทีเด็ด VIP นี่แจกในกลุ่มอย่างเดียวนะผม ไปดูกันก่อนเลยนะผมซึ่งให้ไปเมื่อวานนะก็ ชนไปนะผมถือว่าไม่ได้ไม่เสียนะ ไม่ได้ไม่เสียไม่เป็นไรนะผมสเต็ปที่ผมแจกในกลุ่มนะผมก็ แตกไปนะผม500 บาทนะผม500 บาทก็จะได้อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะผม 2,000 กว่าบาทนะ แต่เราไปเสียคู่ VIP สัก 20,000 เลยนะครับผมสัก 20,000 เลยนะโอเคไม่เป็นไรนะผมไม่เป็นไรนะสำหรับวันนี้ เรามาแก้ตัวกันใหม่นะผม จะมีมาฝากคู่เดียวเหมือนเดิมนะผมคู่เดียวเหมือนเดิมนะสำหรับสเต็ปหรือว่าบอลทรงบอลสดนะผมจะเข้าไปเล่นในกลุ่มอย่างเดียวนะผมวันนี้อาจารย์โต้งมาแจก เหมือนเดิมนะผมทีเด็ดบอลเต็งเน้นๆคู่เดียวนะผมคู่เดียวเท่านั้นนะ สำหรับอาจารย์โต้งให้คู่เดียวเท่านั้นนะผมวันนี้ ก่อนจะไปให้ทีเด็ดกันก็ขอขอบคุณเว็บดีๆจากเว็บ Hattrick789 นะผม ที่ทำให้อาจารย์โต้งมีเว็บดีๆเล่นนะเป็นเว็บตรงมั่นคงปลอดภัยแน่นอนนะผมไม่ผ่านเอเย่นใดๆเลยนะครับ โอเคเราไปวิเคราะห์กันในนี้เลยนะกดผิดอีกแล้วครับผมอาจารย์โต้งชอบเอ็มกีฬานะ ชอบเล่นเอ็มกีฬานะครับผม อย่าลืมนะครับผมใครสนใจสมัครก็ไปสมัครกันได้เลยนะบอกว่าอาจารย์โต้งแนะนำมานะคุณจะได้เครดิตเพิ่มนะผมจะได้เครดิตฟรีนั่นเองนะหรือว่าใครอยากเข้ากลุ่มนำเล่นนะผมมี เซียนตัวจริงอยู่ในกลุ่มนะครับผมนำเล่นบวกทุกวันนะผมบวกตลอดวันนะ มาแล้วครับ คู่นี้นะครับผมคู่นี้นะ นี่เลยนะอาจารย์โต้งวงไว้ให้เลยนะผมเดี๋ยวทุกคนไม่รู้นะผมเดี๋ยวทุกคนไม่รู้นะ ไปเลยนะครับ คู่นี้นะผมเดี๋ยวเราไปดูสถิติการเจอกันระหว่าง2ทีมนี้นะผม ดินาโมคีฟนะผมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเฟเลน วาลอซี่นะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ ซูมออกหน่อยนะผม ซูมออกหน่อยนะคนซูมใกล้เกินไปนะผม สำหรับ คู่นี้เคยเจอกันมา2ครั้งนะผมเมื่อปี 2013 แล้วก็ 2020 ที่ผ่านมานะผมซึ่งจะเป็นบอลออกเสมอนะครับ แมตช์ที่ผ่านมานี่เสมอ 2-2 เลยนะผมถือว่าบอลคู่นี้จะออกบอลสูง อย่างเดียวเลยนะผมไปดู 5 นัดล่าสุดสำหรับดินาโมนะครับผมดินาโมครีฟนะครับผมชนะ 3 แพ้ 2 นะครับผมถือว่าเกมของเขาช่วงนี้ก็ถือว่า ไม่ค่อนข้างดีเท่าไหร่นะค่อนข้าง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเดี๋ยวไปดูเกมในบ้านกันบ้างนะครับ เกมในบ้านของเขานี่ถือว่าชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 3 นะครับผม ถือว่าเกมในบ้านนี่ถือว่าแพ้ถึง 3 ครั้งเลยนะเกมในบ้านไม่ค่อย top form เหมือน ช่วงเปิดฤดูกาลนะผมช่วงเปิดฤดูกาลนี่ถือว่า top form มากนะครับดินาโมกีฟนะครับผม คีฟนะครับผมเดี๋ยวไปดูทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะครับผมวาลอซี่นะครับผมวาลอซี่นะวันนี้ออกมาเยือนนะครับผมถือว่าเกมของวาลอซี่นี่ 5 นัดล่าสุดนี่ชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 2 นะครับผมถือว่าคู่นี้ถือว่าสูสีกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับค่ำคืนวันนี้นะ คู่นี้ก็จะลงหวดแข่งกันในเวลา ตี 3เป็นเวลาของประเทศไทยนะครับผมโอเคเดี๋ยวดูเกมเยือนของ วาลอซี่กันบ้างนะครับผมเฟเรนวาลอซี่นะถือว่าเกมเยือนนี่ถือว่า ดูเดือดเลยหรือว่าดูดันเลยก็ว่าได้นะผมชนะ 3 เสมอ 1 แพ้แค่ครั้งเดียวนะสำหรับ เฟเรนวาลอซี่นะครับผมถือว่า ช่วงนี้กำลัง top form เลยดีกว่านะผมเพิ่ง บุกไปชนะ ดิออส เกียยอมาได้นะผมถึง 3-1 เลยนะชนะในบ้านเพิ่งไปแพ้ยูเว่ 2-1 นะผมถือว่าเกมนี้ถือว่าสูสีเลยนะผมตัดสินเลยดีกว่านะผมว่าใครแพ้ชนะนะ เดี๋ยวเราไปดูค่าน้ำกันก่อนนะผมไปดูค่าน้ำกันก่อนนะ สำหรับคู่นี้นะผม สำหรับคู่นี้ดินาโมคลีฟจะเป็นบอลต่อนะผมจะเป็นบอลต่อมาเปิดต่อมาที่ ลูกครึ่งควบ1ลูกนะครับผมถือว่าต่อมาได้ สมน้ำสมเนื้อหรือเปล่าไม่รู้นะผมถือว่า ไปกันที่เบ็ด365เลยนะครับไปกันที่เบ็ด365เลยนี่น้ำน้อยนี่จะเป็นบอลต่อนะผมส่วนน้ำเยอะๆนี่จะเป็นบอล รองนะครับ ไปไล่กันตั้งแต่หัวเลยนะครับผม ไล่ตั้งแต่หัวลงมาเลยโอ้ ต่อลดลงมาเรื่อยๆนะครับผมลดลงมาเรื่อยๆน้ำไหลลงนะครับ ไหลลงเรื่อยๆนะ ไหลลงเรื่อยๆนะครับ แต่คู่นี้ผมไม่แนะนำให้แทงเต็งนะผมบอกไว้ก่อนนะไม่แนะนำให้ทุกคนแทงเต็งนะครับผมเพราะว่าบอลคู่นี้ เล่นยากนะสำหรับบอลเต็งนะผมคู่นี้ผมแนะนำให้แทงสูงดีกว่านะผมเพราะว่า2 ลูกครึ่งนะครับผม บอลออกบอลสูงแน่นอนนะครับผมค่ำคืนวันนี้นะ สำหรับการเจอกันระหว่าง2ทีมนี้นะออกบอลสูงแน่นอนนะผมออกบอลสูงแน่นอนอัตราสูงของจารย์โต้งนะครับผม คิดไว้ว่า 100% เต็มแน่นอนครับผมสำหรับบอลสูงอาจารย์โต้งนะ กดไปได้เลยนะผมกดไปได้เลยนะเดี๋ยวเราไปกดกันให้ดูเลยนะครับกดกันให้ดูหรือว่ามีเทคนิคนะอาจารย์โต้งมีเทคนิคนะครับผมมีเทคนิคมาบอกทุกคนนะใครที่รู้แล้วนะครับใครที่รู้แล้วก็ไปตามดูคลิปของอาจารย์โต้งใครที่ยังไม่รู้ก็ไปตามดูคลิปของอาจารย์โต้งได้นะครับ อาจารย์โต้งจะบอกตลอดนะครับผมนี่นะครับสังเกตที่ น้ำนะผมน้ำมันเท่ากันนะ90เท่ากันนะผมหรือ92 93อะไรก็แล้วแต่ถ้ามัน90เท่ากันนะผมแนะนำให้กดสูงไปเลยนะครับผมหรือว่าคู่นี้ต้องมีสูงครึ่งแรกแน่นอนครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สูงแรกแน่นอนต้องมีนะครับผม สูงแรกนะสำหรับผมนะครับ สูงบอลสูงแน่นอนนะผมต้องมี อย่างมากต้องมี3ลูกนะครับผม3ลูกชัวร์ๆแล้วนะครับสำหรับผมนะครับผม3ลูกนะครับเดี๋ยวเรากดกันให้เห็นเลยดีกว่านะครับผมวันนี้ก็มีทุนมานิดๆหน่อยๆนะครับผม มีทุนมาไม่เยอะครับได้เมื่อคืนมานะอาจารย์โต้งยังไม่ถอนเลยนะรอเล่นคู่นี้โดยเฉพาะเลยนะครับผม เรากดไป748 บาทนะครับผม748 บาทนะครับผมใครชอบก็ตามนะใครไม่ชอบก็ สวนได้เลยนะผมสำหรับ VP นะผมสำหรับ VP ที่อาจารย์โต้งจะแจกในกลุ่มนะผมก็ไปติดตามดูได้เลยนะหรือว่าใครอยากเข้ากลุ่มนำเล่นก็ไปสมัครแล้วก็มาเข้ากลุ่มนำเล่นหรือว่าทักไลน์ส่วนตัวอาจารย์โต้งมาอาจารย์โต้งจะวางลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ก็ทักมาได้เลยนะเดี๋ยวจะวางไว้ให้ทุกคนนะ เพราะว่าใครอยากได้บอลสด บอลเต็งบอลสเต็ปนะผมทักมาได้เลยนะผม ถือว่าเป็นกันเองนะอาจารย์โต้งสำหรับอาจารย์โต้งนะคุยกันง่ายๆนะผมไม่มีอะไรมากนะ วันนี้ก็คงต้องลาทุกคนกันไปก่อนเพียงเท่านี้นะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปของอาจารย์โต้งด้วยนะ เพื่อให้อาจารย์โต้งมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะผมก็วันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนกันไปเพียงเท่านี้นะครับ กราบลาทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ